วันนี้อรอบที่สองก็ออกไปแรกๆทำเหมือนจะดีนะฮะก็ตีทรงๆไปเรื่อยกๆก็ตีรอบแรกสามอันเดอร์รอบหลังออกไปหลุมสิบเริ่มจะไม่ค่อยดีนะฮะตีเหล็กตีเหล็กไปแล้วมันฮุกเยอะแล้วก็ตีไปหน้ากีนชิปไปทำสองพัรตโบกี้แล้วก็ตีมาเรื่อยกๆกลับมาได้อีกสองเบอร์ดี้มาหลุมสุดท้ายโบกี้อีกครับเป็นสองโบกี้สองเบอร์ดี้ คือคือรอบหลังก็สแควร์ได้แค่รอบแรกสามอันเดอร์ก็รวมแล้วก็เก้าอันเดอร์ก็ผมว่าเต็มที่แล้วได้แค่นี้ยอาจจะหมดด้วย<ง>ผมว่าออวันนี้ออลมมันค่อนข้างแรงด้วยรอบหลังมันจะมีรอบมีหลุมล่างหลังนะเหลือประมาณสามทีม่หลุมจะไม่มีลมดันงนั้นก็ใช้ได้ก็มีลมลมก็ใช้ได้คน่าตีไปเรื่อยๆก็คือได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ครับผมก็น่าจะตีไปเรื <c oughs> <c oughs ่อยๆเนอะสี่ห้าอันเดอร์ก็น่าจะพอแล้วก็ประมาณนั้นนีครับผมขอบคับครับผมขอบคาบ